สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์อีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับ พอดีว่าผมป่วยไม่สบายนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่ป่วยอยู่นะฮะ กักตัวเนี่ยก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆหลายท่านนะฮะ แล้วก็ดูความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเพื่อนท่านหนึ่งครับ เขาได้มาคุยกับผมนะฮะ เป็นการเล่าเรื่องให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปเจอผู้หญิงหลอกมานะฮะ หรือว่าเรียกว่า romance scam นะครับ มันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วก็จะแคปข้อความบางข้อความนะฮะ ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ เพื่อนคนนี้ฮะชื่อคุณอินดี้จิราติโนนะฮะ หรือว่าชื่อเล่นของเขาในกลุ่มต่างๆเนี่ยชื่อคุณจิรา จารุวัฒน์นะครับ เขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่าอาจารย์ครับ ผมเนี่ยไปทางแอปหาคู่มานะฮะ ก็คือเป็นหนุ่มโสดนี่แหละ แล้วก็อยากจะเจอแฟน แล้วก็เลยไปเล่นแอปหาคู่นะฮะ ปรากฏว่าก็ไปเจอ match กันนะฮะ มีผู้หญิง2คนนะครับ คนนึงเนี่ยก็ชื่อประมาณว่าชื่อนิชา อีกคนนึงชื่อว่า อะไรนะฮะ รักคนที่รักเราอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาบ่อยมากแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งเคยเจอแบบคนที่ส่งข้อมูลมาให้ผมเลยนะฮะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ คนแรกเนี่ยก็จะมาบอกว่าเขาเนี่ย ทำงานเป็นอาชีพขายของออนไลน์นะฮะ แล้วก็พูดคุยกันอุ่นรายชื่อก่อนนะฮะ ก็พูดคุยกันระหว่างหนุ่มสาวนะฮะ แล้วก็หลอกให้รักหลอกให้หลง รูปเนี่ยก็เอาเป็นผู้หญิงหน้าตาดีนิดนึงนะฮะ และสุดท้ายเนี่ยก็เริ่มเกริ่นนะฮะ เริ่มเกริ่นว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากขายของแล้ว ก็หาอะไรทำเพิ่มเติมนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเข้าร้าน ก็เลยมาเทรดเหรียญ นะฮะ ก็คือเริ่มเขาเรียกว่าหย่อนเบ็ดนิดนึงนะฮะ ดูว่าเหยื่อจะงับหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนะครับ ก็เพื่อนท่านนี้นะ ก็อยู่ในกลุ่มนิรนามเทรดเดอร์มาพอสมควรนะฮะ ก็เริ่มรู้สึกทำแม่งทำแม่งนะฮะ ก็เลยแบบเล่นพูดคุยด้วยนะฮะ ก็เลยสอบถามว่าเป็นยังไงครับ เหรียญมันคืออะไรเหรอ มันเป็นยังไงนะฮะ ก็ผู้หญิงคนนี้นะ เขาก็เลยบอกว่า โอเค ถ้าหนูบอกเนี่ย ถ้าพี่ไม่ร่วมลงทุนกับหนูเนี่ย ขอให้รถตำพี่ตายนะ คือเริ่มประมาณแบบว่าผูกมัดละ เหมือนแบบเริ่มคุยสนิทมากขึ้น เริ่มที่จะใช้ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า romance scam นี่แหละนะฮะ เป็นการ ให้เพื่อนผู้ชายคนนี้นะครับ ต้องทำตามที่บอกนะ ถ้าไม่ทำเนี่ยขอให้คือสาปแช่งขอให้แบบชีวิตจะหาไม่เลยประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็พยายามที่จะให้ส่งลิงก์ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะ แคปหน้าจอมา พี่มีสัญญากับหนูนะ ถ้าพี่ไม่ทำขอให้รถตำพี่ตาย ทำอะไรขอให้มีแต่ความชิบหายเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะจะสังเกตว่าในข่าวต่างๆเนี่ยที่ผมได้รับฟังมาเนี่ยพวก romance scam นี้เยอะมากนะฮะและสุดท้ายเนี่ยโอนตังไปนะฮะไม่ว่าเว็บนั้นที่ ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยนะฮะส่งให้เพื่อนมาเนี่ยจะเป็นเว็บจริงเว็บปลอมหรือเว็บอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่มักไม่ได้ตังค์นะ โอนไปมากขึ้นมากขึ้นจะถอนตังก็จะมีปัญหาว่าพี่จะต้องมีจ่ายภาษีพี่จะต้องมีติดนู่นนี่นั่นจะต้องจ่ายตังเพิ่มสุดท้ายเสียเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับเลยนะครับ แล้วมันก็มาติดติดกันเลยนะฮะผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่อรักคนที่รักเราหรือว่าคนที่ชื่อนิชานะมาเหมือนกันเลยนะฮะ เวลาว่างก็จะหารายได้เสริม อยากให้พี่เนี่ย สร้างรายได้ไปด้วยกันกับเรา เนี่ยเจอบ่อยมากนะครับ ดังนั้นนะฮะขอจะบอกว่า เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาในหลายรูปแบบนะจะ call center จะชวนมาปั่นลงทุนนะฮะหรือว่าจะมาเป็นแนวหลอกให้รักแล้วก็ฟันเงินนะฮะตรงนี้ก็น่ากลัวมากๆนะฮะเผลอๆนะเป็นผู้ชายอ้วนๆตัวหนึ่งนะฮะหรือเป็นผู้ชายดำๆหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะหรือว่าเป็นแบบ พวกมิจฉาชีพแต่ละรูปแบบเนี่ยเราไม่รู้เลยนะฮะว่าไอ้รูปพวกนี้มันของจริงหรือเปล่านะดังนั้นฮะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะฮะ เจอแอปหาคู่พวกนี้ให้ระวังตัวให้ดีฮะเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของการหารายได้ให้รู้ไว้ก่อนเลยฮะว่าเขามาหลอกครับถ้าของดีจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องชวนใครนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนพวกมิจฉาชีพเนี่ยหลอกได้นะฮะอันนี้ก็ขอขอบคุณคุณอินดี้จิลาติโน่นะฮะหรือว่าคุณจารุวัฒน์ที่ได้แนะนำมานะฮะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ให้เพื่อนๆป้องกันตัวเองด้วยนะครับ